อัปเดตต่อเนื่องติดตามพายุฤดูร้อนรอบใหม่ สวัสดีค่ะวันอังคารที่สี่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากสภาวะสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดในช่วงนี้ ส่งผลทำให้มีผู้ป่วยหลายรายเป็นโรคลมแดดหรือฮีทสโตรก ในบางรายถึงกับเสียชีวิต ซึ่งวันนี้นอกจากเราจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปติดตามดูสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ไปจนถึงในช่วงสัปดาห์หน้า ว่าในบริเวณประเทศไทยของเรา
ต้นไม้ล้มแล้ว
จะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นในช่วงไหน เรายังจะพาทุกท่านไปติดตามดูวิธีรับมือและช่วยเหลือผู้ที่เกิดโรคลมแดดเบื้องต้นอีกด้วยแต่ก่อนอื่นขอพาทุกท่านไปติดตามลักษณะอากาศในวันนี้กันก่อนนะคะ บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดโดยอุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่อาจมีอุณหภูมิแตะที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเลยทีเดียว เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกประกอบกับกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ ส่วนในบริเวณอีกร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบของพื้นที่ที่เหลือจะเป็นพื้นที่ที่ต้องทนกับสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด และก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีฝน ส่วนในบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะในบริเวณตอนล่างของภาค ซึ่งจะมีฝนตกหนัก จากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนั่นเอง ซึ่งคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ จากปัจจัยดังกล่าวนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้คาดหมายเอาไว้ว่าในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่น นครพนมมุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตรัง กระบี่ และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส หลังจากนั้นขอให้ทุกท่านเฝ้าจับตา เฝ้าระวัง และเตรียมตัวรับมือ เนื่องจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งมาว่า ในช่วงวันที่ หกถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณประเทศไทยของเรามีแนวโน้มจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้น เนื่องจากในช่วงดังกล่าว บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบน มีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรา มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จากปัจจัยดังกล่าวนี้เอง จึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนของเรา จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มส่งผลกระทบในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกก่อน ส่วนในภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไป จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เตรียมตัวรับมือ หากมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก หรือฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยนอกจากนี้ในระยะนี้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงในบริเวณเขตชุมชนเมืองยังคงมีค่าฝุ่นละอองหมอกควันสะสมค่อนข้างมาก เนื่องจากการระบายอากาศที่ไม่ดี จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อต้องออกทำกิจกรรมกลางแจ้ง นอกจากนี้สภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีผู้ป่วยโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกเกิดขึ้น บางรายถึงขั้นเสียชีวิตแอดมินและทีมงานจึงมาแจ้งสัญญาณเตือนโรคลมแดดที่ควรระวัง โดยโรคลมแดดเป็นโรคที่เกิดจากการที่ร่างกายได้รับความร้อนมากเกินไปจนทำให้ความร้อนในร่างกายสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส อาการที่พบได้เบื้องต้นได้แก่เมื่อยล้าอ่อนเพลียเบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียนวิตกกังวล สับสนปวดศีรษะ ความดันต่ำหน้ามืด ไวต่อสิ่งเร้าง่ายและอาจมีผลต่อระบบไหลเวียนซึ่งอาจมีอาการเพิ่มเติมได้อีก ได้แก่ ภาวะขาดเหงื่อเพ้อชัก ไม่รู้สึกตัวไตล้มเหลว หายใจเร็ว หัวใจเต้นผิดจังหวะ และอาจเกิดอาการช็อกหมดสติ รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ผู้มีความเสี่ยงโรคลมแดดได้แก่ หนึ่ง เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีและผู้สูงอายุ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนได้ดีเท่าคนหนุ่มสาว สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังหรือโรคประจำตัวเช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจหรือเบาหวาน สาม ผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินหรือผู้ที่มีโรคอ้วน สี่ ผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอ ห้า ผู้ที่ทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแดดเป็นระยะเวลาที่นานรวมถึงนักกีฬาต่างๆด้วย หก ผู้ที่ทำงานในห้องแอร์เป็นเวลานานแล้วออกมาเจอกับอากาศร้อนจัดจนร่างกายปรับตัวไม่ทัน เจ็ด ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนื่องจากแอลกอฮอล์ออกฤทธิ์กระตุ้นหัวใจให้สูบฉีดเลือดเร็วและแรงขึ้นรวมถึงสภาพอากาศที่ร้อนจัดความดันโลหิตจะสูงขึ้นหัวใจที่ต้องทำงานหนักขึ้นจนอาจทำให้เกิดอาการช็อกและเสียชีวิตได้หากเราพบผู้ป่วยโรคลมแดดวิธีปฐมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลได้แก่ หนึ่ง นำผู้ป่วยเข้าอยู่ในที่ร่ม อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่โดนแสงแดด เพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายลง สอง ให้ผู้ป่วยนอนราบ ยกเท้าสูงทั้งสองข้าง เพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้น สาม คลายเสื้อผ้าให้หลวม เพื่อระบายความร้อนได้ไวขึ้น สี่ ใช้ผ้าชุบน้ำเย็น หรือน้ำแข็งประคบตามซอกคอ ตัว รักแร้ ขาหนีบ หน้าผาก ใช้พัดลมช่วยเป่าระบายความร้อน เพื่อลดอุณหภูมิของร่างกายให้ต่ำลงอย่างรวดเร็วที่สุด ห้า หากไม่หมดสติ ให้ดื่มน้ำเปล่ามากๆ และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด นี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเอาไว้ เพื่อจะได้รู้เท่าทัน และรับมือกับโรคลมแดดได้นั่นเอง ซึ่งสภาพอากาศในช่วงนี้ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ